เอาอะไรอีก
เตรียมปากกาไว้เด้อครับ เพลงปูสิมา
มา งานปูมาแล้วบาด ปูไหนเนาะบาดนี้
ไม่ให้ปูเลยเด้อบาทนี่ก็จะได้ยินบาท ไปอยู่ใกล้เอาไม่ นะ ว่าข้างในนี่เด็กกับผมกระเป๋าใหญ่ๆ
ให้ปู่เบิ่งจะเป็นม่วนคักม่วนแน่
ไม่เอาไม่ให้ปูได้นะ ว่าปูเบาใส่ไม้ได้มานี่โอ้
ให้ปู่เบิ่งผู้เดียว ก็บ่พากันฟ้อนให้ปู่เบิ่งว่าทุกคนแน่ อยากได้โชคได้ลาภนำปู่บ่ ม่วนอยู่ผู้เดียว
จับใส่จับใส่ จับใส่เออ ปูจับเอาไม้เนี่ยปู ยกเอาไม้ให้ปูถือ
งามงามแน่
เออ
แม่ ไปเอา
ไม่เกิดสัญญาณขาด ว่าสัญญาณ
ไอ้คนอยู่บ่ ฝอนปู่เบิ่ง อยากได้มีโชคมีลาภ คน มื้อนี้ม่วน เสียงออกเสียง ฟัง โอ้ย ปูลาสิแล่นหนีอยู่ มันดังแฮงปานพลุโลด ได้ยินฮอด พญาแถนพุ้น ม่วนคัก เนี่ยให้ลูกให้หลาน ฟ้อนรำให้ปู่เบิ่งอยู่เด้อ มื้อนี้ มาโตขอลาปู่ ผลไม้หลากหลาย อ๋อ เครื่องสีผลไม้ เพาะกับธูปเทียนมา นำหมากนำพลู มาถวายปู่ย่าทุกองค์ ให้ลูกได้มีโชคมีลาภเด้อ
ผู้ใดน้อนี่
ปู่ชีปะขาว
โอ้ ปู่ชีปะขาว
โอ้ย วางอย่าง ผิดแต้มเดียวอะ แม่ง มาสิเอาสาม หนึ่งประเสียบมา น้องปูเลยก็เขาสองโตเนาะ บัดนี้ปูบาดปาก ให้ลูกให้หลานเอาสามโตเด้อ เอากระดานมา
กระดานไหม
กระดานไม้ปูมา
ใกล้ๆกระดานปูเนี่ย
ใส่ละ
กระดานใหญ่ๆเด้อ
ดานใส่กระดาน
นั่นเด้อ
ครับ บัดนี้กับเบิ้งเลขปู่ชีปะขาวกันก่อนอื่นครับ ก่อนที่เบิ้งเลขปู่ขาวปู่อือลือ แล้วก็เลขฤาษีครับผมก่อนที่เบิ้ง
หนวดยาวเนาะปูเนาะ
แม่ เอาถูก สีแดงจึงพึ่งเด้อ
สีแดงมาสั่นนี่บ่ นี่บ่ได้อันนี้
ถูกบ่แพงสีแดงไว้ก่อน
ก็แพงเอาแดงไว้ก่อนว่า
เดี๋ยวหลังจากที่ปูเขียนแล้วนะครับแอดก็จะ เขียนมาให้ฟังนะครับ รอดูไปกัน
ได้สิเห็นตัวเลขก็อยู่ไกลแต่ละวันพี่น้องเอง
เห็นโตยังไง
5 4 1 541นะครับ แต่เบิ่งเลขล่างบัด
พี่น้องเขียนให้เด้อ
3เลขล่าง35ครับผม เลขปู่ชีปะขาวบนก็คือ541ครับผมส่วนล่างเป็น35ครับเด้อ
สามมันสิมาหมดนี่
541กับ35นะครับเลข
อดมาหนึ่งมันบ่มา มันสิมาหมดนี่ มาขามสา
541เลขบนนะครับ
มันสิมาข้างล่าง
541ส่วนล่าง35ครับผม
จนอยู่ตรง โบให้ลูกให้หลาน เอาไป สามโตตรงตรง 541
541
541นะครับล่าง35ครับผม
เด้อ ให้ลูกให้หลาน ได้มาสร้างประตูโค้ง ลูกให้หลานรวมได้รวมใจ ใหม่ ปูบ่มีหยังสิมาฝาก มีแต่ดอกไม้ป่า สามโตตรงตรง ให้ลูกหลานมือนี้ ลูกหลานเด้อ
สาธุปู
541 กับ 35
ออก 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 กูสิให้มึงออก ด้วย พุทธายะ สาธุ สาธุ
ออก ออก 541 35 ครับ
541 กับ 35 นะครับ
แบ่งปันกัน บัดนี้
ครับ อันนี้เป็น
คุยกับปู่
ชีปะขาวเด้อครับ
เออ ลือเพิ่นนะ
ยังบ่ทันแม่นเลขปู่เด้อนะครับ เลขปู่เด้อ
ให้ลูกให้หลาน ร่ำร่ำรวยรวย สุผู้สุคน ปู่สินำเบิ่งลูกหลาน บ่นำให้ปู่เบิ่งอีก อ้าว อ้าว อ้าว
ครับ เลขปู่ชีปะขาวครับผม 541 นะครับ สองตัว 35 ครับ สามตัว 541 ครับผม
ต่อไปเป็นตัวเลขของปู่ลือเด้อครับเด้อ ผ่านไปคือตัวเลขปู่ขาว ปู่ขาวให้ก็ 541 ครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ พี่น้อง ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ประทับร่างแม่ไลเนาะค่ะ 1 กุมภา 66 เนาะค่ะ พี่น้อง ให้สามตัวเนาะค่ะ 541 เนาะค่ะ สองตัวให้ 35 เนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่พี่น้องค่ะ ก็เป็นปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ประทับร่างแม่ไลเนาะค่ะ ให้สามตัวเนาะค่ะ 541 สองตัวล่างให้ 35 เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ พี่น้องก็พิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ